2,798 2,799 เลิศครบ 2,799 แค่นี้ก็ซื้อโทรศัพท์ได้เครื่องหนึ่งแล้ว
ป้าเงินไม่ถึง 3,000 จะซื้อโทรศัพท์ได้ไง ไม่จริง ไม่เชื่อ
ขยันปีนขึ้นปีนลงเนาะ
และสรุปเมื่อกี้โมปะ
พูดจริง มีจริง มือถือ Samsung GalaxyA07 ราคา 2,799 บาท
โห ราคานี้มีด้วยเหรอเนี่ย มีจริงอ่ะ และซัมซุงเลยนะ เงินแค่นี้ก็ซื้อ Samsung Galaxy A07 ได้เลยเหรอ เท่าไหร่นะ
2,799 บาท 2,799 บาท Samsung Galaxy A07 2,799 บาท
คุ้มขนาดนี้ยกเครื่องใหม่สวยกว่าเดิม เร็วแรง สเปคครบ กันน้ำ กันฝุ่น
แล้วหน้าจอเป็นกระจกนิรภัยสุดแกร่ง เดี๋ยวดูนี่นะ ใช้กุญแจรถนี่แหละ นี่เลย เป็นไงล่ะ กันรอยขีดข่วนสุดๆ ซื้อเลยอย่ารอ
เท่าไหร่นะ
ก็ 2,799 บาทไง
ไม่หมายถึงกลัวจะโดนแกล้งแบบนี้เท่าไหร่นะ
ไม่ แต่ก็ยังดีนะ หูข้างนี้ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่
ดีตรงไหน